กับสวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ที่น่ารักทุกๆคนวันนี้ช่อง kookkaigaming ของเราก็มีเกมมานำเสนอกันอีกเช่นเคย ชื่อเกม Girls Connect เป็นเกม Idle RPG นะครับ เข้าไปรับชมในเกมกันเลย กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่ แวะเข้ามารับชม แล้วก็ที่มากดติดตามช่องของเรา เป็นพระคุณอย่างสูงครับ ช่องเราก็จะมีทั้งเกมเก่าเกมใหม่นะครับ มาแนะนำ กัน ฝากไว้เป็นช่องทางเลือกด้วยครับสำหรับคนที่หาเกมมือถือเล่น
もっと強く。フライハイ。
กราฟิกถือว่า
故郷の原野、甘い夢、この技、
โอเคเลยทีเดียว โอ้
私が私である証拠だ。
ตรง skill อลังการดีครับ
時と空間を支配する力、お見せしましょう。
โอ้โห หยุดเวลาแล้ว โอ้โหซิลิคอน
絶望、絶望、沈ん。
ลิงก์ดาวน์โหลด จะทิ้งไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับ เผื่อใครอยาก
貴様に逃れる術はない。終わりだ。
ลองเล่นดู สำหรับใครที่ชอบเกมแนว
出任せを言って逃げようとも無駄。
RPG ก็ถือว่าอลังการดีครับส skill
絶望、絶望、
โอ้ โห
沈んで。
รุนแรงไปไหนครับเนี่ย นี่ก็ยังอยู่ใน หน้าตัวอย่าง เลือกเพศครับ มีชายมีหญิงครับ ตั้งชื่อก่อน ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตั้งสั้นๆนะ ถ่ายเลย ซึ่งตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้ว โอ้งานอาร์ตสวยครับ
俺が相手だ。
เลือกออกมาหนึ่งคน Battle เขาก็จะสู้ของเขาไปเองนี่ครับ แบบออโต้นี่นะครับ ชงเชงชงเชงชงเชงกันไป
全ての悪を滅する魔導人刹那。
โอ้ skill ก็ใช้ไปอ้าว ทำไมสู้ไม่ได้เลยพี่น้อง เริ่มต้นมาก็ไม่ นี่แล้วหรือ
貴様逃れる術はない。終わりだ。
ชอบเวลาใช้ skill นะครับ ดูเอฟเฟกต์ อลังการเอาเรื่อง Tap to cross, tap to cross, Challenger Boss Battle ชิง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  Tap Help to use skill ใช้ skill โอ้โห โอ้โห น้องขวาน เอา
決着をつく。
ฝ่ายผู้ชายของเราโอ้โห
これで終わりだ。
โชเชโชเช มันยังไม่เปิดนะครับ น่าจะเป็น
力とはこういうもののこと。
ดูก็ให้เขาสอนไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเราจะไอ้นี่จนจบการเรียนการสอนกันไปเลย นี่ summon แล้ว ฟรี โอ้อย่างอลังการครับ โอ้โห การอัญเชิญสีทองซะด้วย
破壊の女神様。
ดาวเดียว <laughs> อะไรครับเนี่ย ดาวเดียวเลยครับเนี่ย โธ่ เข้าไปที่ฮีโร่ครับฮีโร่
破壊の女神様、
อัปเกรดฮีโร
ぜひ私を爆破の極みに導いてください。
่ อัปเกรดเข้าไป ติดตั้งอาวุธ ออกมาที่แคมเปญก็คือเข้าสู่การต่อสู้ เพิ่มฮีโร่เข้าไปอีกหนึ่งตัว
いよいよ激しくなり。
battle ไปเลย
派手
ใช้ skill ไว้
真紅のブレイ
โอ้ คนนี้ mage โอ้ mage ไฟด้วย แรงเหลือเกิน นี่น้องขวาน โอ้โห สับอย่างโหด อ้าว ชนะซะแล้ว แรกๆก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะง่ายหน่อย battle เข้าไป ยังไม่ได้
派手真紅のブレイカー。
บึ้ม โอ
決着をつく。
้พระเอก
これで終わりだ。
นี่ไง เป็นไงเรา เจ้าหมาป่า <laughs> ไปที่กล่องครับ กล่องเคมครับ ไปที่ฮีโร่ครับ ปึ๊บ อัปเกรด อัปเกรด Equipment ออก ต่อสู้ เล่นแบบง่ายๆนะครับ เกมแนว Idle แบบนี้ เล่นไปเรื่อยๆ อัปเกรดตัวละครไปเรื่อยๆ เล่นกันเพลินๆไปเลย สำหรับคนที่ไม่ชอบ ทับหน้าจออยู่ตลอดเวลา นี่ก็ปล่อยเข้าไป มาแล้วระบบออโต้ก็มาครับ สบายเลยทีนี้ skill ก็ใช้ อัตโนมัติกันเลยทีเดียวเชียว
決着をつく。
นี่ไง
これで終わりだ。
เราใช้ skill จึงสอนอะไรต่อจ๊ะ จึ๊บจิ้มเข้าไปเคลมเคลมเคลมให้หมด อัปเกรด อัปเกรดเข้าไป เคลมเพชร จึงโกง quest มีให้ทำเยอะแยะใส่เลย จึงชงเชงโชเช จึงจัก นี่กิวอลังการ
決着をつける。これで終わりだ。
โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่าชนะ ไปเลย challenge boss ไปเลย ดูซิจะเป็นยังไง เข้าไปที่ฮีโร่อัปเกรดเข้าไปเลย อัปเกรด คลิกอีกทีอัปเกรด นี่ ใส่ให้พระเอกเราหน่อยไม่เพิ่มเลเวลเลย
決着をつける。これで終わりだ。
อ้าวของหมดด้วย อ้าวโอ้โหเราไปอัปเกรดเข้าไป มาละเลเวลสูสีกันละใส่เลยครับ challenge boss battle ไปเลย เนี่ยระหว่างเล่นก็อัปเกรดฮีโร่ไปได้เลยนะครับเนี่ย ชิลๆสบายๆ นี่ นั่งดูหน้าจออย่างเดียว เข้าไปเคลมดูซินี่คลิกเคลมนี่ login summon เนาะเมื่อกี้เข้าไป summon กันตรงไหนนะ ลืมไปซะแล้ว พอจะเข้าไปที่นี่ครับ city แน่ลอง summon ดูดีกว่า โอ้ไม่พอ ฟรีฟรีก่อนฟรี โชว์ ดู ลงมาแล้วจากฟากฟ้าสุราลัยโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ โหเพชรมีไม่ถึง 2,000 โอ้ ระบบเติมเงินคงไม่น่าจะพูดถึงครับว่าต้องมีอยู่แล้วครับเกมพวกนี้ ดู มีอยู่แล้ว ตัวละครน่าจะเยอะเอาเรื่องอยู่ มีให้ดูไหมเอ่ยตัวละครแกลเลอรี่แน่นะครับเข้ามาดูให้ดูในหน้าตัวละครนะเนี่ย ดูครับ โอ้โหเดี๋ยวดู โอ้โห นี่ครับ มีงานโอ้โหนี่มีงานอาร์ตให้ดูด้วย ยังไง พี่น้องเอ๊ะดูแอนิเมชันตัวละคร เป็นไงครับ นี่ให้ดูแถวบนไปก่อน
アスガルトの光よ、我に近い。
โอ้โหสวยทุกตัวครับ แต่เยอะมากเลยอะดูดิ โอ้ตัวละคร เยอะเยอะเยอะครับ ใครชื่นชอบนะครับเกมแนว Idle RPG ครับเนี่ยชอบสะสมตัวละครน่ะ โหเกมนี้เลยครับเนี่ยเพียบ เพียบเลยครับเพียบเลย หล่อๆเท่ๆ
ここで失敗したから
โอ้โหเป็นไง assassin อ่ะโอ้โหแจ๋วอ่ะ
秘密を教えてやる。俺は無敵。
โอ้ งานเติมคงต้องมานะครับเกมนี้ โช ใช้ โชมาแล้วครับนี่จัดกับบอสเลยดีกว่าดูที่จะเป็นยังไง ชุมชุมโอ้โหหวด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 ไหวไหมเนี่ยโอ้โหหวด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 เข้าไป
真紅のブレイカー。
ก็ โอ้
決着をつける。
ปะทะบอส
これで終わりだ。
มังกร Thunder Dragon โอ้โหปล่อยออกมาแล้วบุ๋ม พระเจ้าทีเดียว เรียบร้อยบอสก็ไม่เหลือ อันนี้อะไรเอ่ย เคลมเข้าไปโอ้ได้อาวุธครับโอ้อาวุธยุทโธปกรณ์ แจ่มจรัส อ๋อเนี่ยเขาก็จะเปิดไปเรื่อยๆโอ้โหแต่เยอะมากเลยดูดิ โอ้ โหแมปใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย ใหญ่มากใหญ่มากพี่น้อง ไปดูซิเขาบอก go go เราก็ go ไปซิ แป๊บหนึ่งอัปเกรดฮีโร่ก่อนเดี๋ยวสู้เขาไม่ไหว
俺が相手だ。
โอ้โหใส่ถูกตัวหรือเปล่าเนี่ย
破壊の女神様、ぜひ私を爆破の極みに導いてください。
โอ้ เอาละพอละ นี่มาอีกตัวหนึ่ง ครับเล่นให้ดูอีก สักครู่
決着をつける。
อีกสักด่านสองด่าน
これで終わりだ。
派手な真紅のブレイカー。
นั่งดูเพลินๆเลยครับเกมนี้การออกสกิล แจ่มเลย เฮ้ยได้ตั๋ว summon เหรอ ใช่ครับตัวอะไรเนี่ย นี่ครับ เขาก็จะฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยครับเนี่ยแล้วก็คลิกเข้ามาเลยเคมเลยปั๊บก็ได้ของแล้วเนี่ย ง่ายๆสบายๆจัดไปอีกสักตา พี่น้องได้ดูรูปแบบ gameplay
真紅のブレイカー。
จุ่มเรียบร้อย นี่แหละครับก็ ประมาณนี้ครับนี่ยังไม่เปิดอีกหลายอย่างนะครับเนี่ยยังไม่เปิดเลยนี่ก็เอามาแนะนำกันดู ก็มาลองเล่นกันดูนะครับว่า ทำอะไรกันได้บ้าง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลากัน ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเอามาแนะนำกันดูยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากไว้เป็นช่องทางเลือกอีกช่องทางหนึ่งด้วยแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ